ฝนตกกระหน่ำ
ดูตามที่สองนะครับไปข้างล่างสองครับ ขอบคุณมาก
ตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเครื่องเสียงก็กำลัง ยกตู้ สูงๆลงเพื่อความปลอดภัยนะครับเนื่องจาก เมื่อกี้พายุลมแรงมากทีเดียวทำให้เต็นท์กองอำนวยการลอยขึ้นมา นี้พยายามปรับ เน้นความปลอดภัยอย่างที่สุดทีเดียวเนื่องจากมันพายุลงมาอย่างหนักทีเดียว ทำให้บรรยากาศก็เลย ซอฟลง drop ลงมาทีเดียวเลยท่านผู้ชม อันตราย เมื่อสักครู่นี้น่ะ เต็นท์ลอยสูงมากเลย นะครับ ตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายเครื่องเสียงกำลัง ปล่อย ตู้ให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในช่วงที่ลมกำลังซาอยู่ก็จะ ลดระดับความสูงของตู้ให้ลงมา ก็จะต้องเน้นความปลอดภัยอย่าง 100% ทีเดียวเพราะว่า ดินฟ้าอากาศ มันตกลงมาพัดกระหน่ำลงมา <coughs> ทำให้บรรยากาศ ไม่อำนวยด้วยความปลอดภัยต้องเน้น ตรงจุดนี้เป็นอย่าง 100% ทีเดียวนะครับเพื่อความปลอดภัย และทรัพย์สินกับชีวิตของเราด้วยนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันในช่วงนี้โอ้โห ตกก็ไม่ได้แรงมากหรอกแต่ลมนะท่านผู้ชม แต่ลมมันจะค่อนข้างจะแรงเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆกันโชกมานะครับ เนี่ยดูสิ สายลมโปรยปลายลงมา ทุกแผนกก็ต้องยุติการ ปฏิบัติหรือ การแข่งไปชั่วขณะก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวรอดู สถานการณ์ก่อนว่าจะเป็นประการใด ตอนแรกๆก็ไม่ได้ว่าตกหรอกนะพอดี ประมาณสัก แป๊บหนึ่งอะ เมฆก็มาเลย นะครับฝ่ายเครื่องเสียงก็ โอเคปล่อยตู้ให้ลงมาระดับ พื้นเลยแหละจะได้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าลมพายุเนี่ยมันคะเนไม่ได้หรอกว่าจะมา ตอนไหนหรือมาขณะใดเราก็ต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ตกหนักทีเดียว แม่ค้าพ่อขายก็เจอฝน กันด้วยแหละ ประเพณีแข่งขันเรือพื้นบ้านนะครับ เรือประเภทเรือหาปลาห้าฝีพายนะครับ14เหรออ๋อครั้งที่14ประจำปี 2568วันเสาร์ที่ 3 วันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2568คงจะตกยาวเลยล่ะดูลักษณะท่าทางแล้วนะผู้ชม โอ้ หมดเลย จะไปที่ไหนต่อเนี่ย เดี๋ยวไปหลบฝนก่อนดีไหม ตอนนี้ลม โอ้ โหตกหนักมากเลย โอเคเรา ไปหาที่หลบฝนก่อน โอ้ย ดูสิ เนี่ยตกหนักมากเลย โหตกกระหน่ำเลย ต้องหาหลบฝนก่อน <laughs> ฝนตก โห ดูสิ ฝนตกเลย วันนี้เปียกปลอกแรกดูสิฝนตก ไม่หยุดเลยท่านผู้ชมยิ่งทยอยทวีความรุนแรงมากขึ้นเลยอ่ะ โอ้ ตกหนักมากทีเดียว คงต้องกลับบ้านไปก่อนละมั้งเนี่ย โอเคผู้ชม โอ้ ตกหนักมากเลย โอเคเก็บภาพบรรยากาศแค่นี้ก่อนก็แล้วกันตกหนักมากเลย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อดูสิ ตกจริงตกจังเลย ดูสิ แรงมากท่านผู้ชม น้ำเจิงนองไปหมดเลยโอ้ สงสัยจะต้องกลับบ้านก่อนแล้วไปเปลี่ยนชุดใหม่แล้วเนี่ย ตก โอเคผู้ชมงั้นก็ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียง เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ครับสวัสดีครับ